ท่านหมอบ่ได้มาอยู่นำบ่
บ่ได้มาแหล้ว
อ้าวคือว่าแล้วหนีจังหั่นแล้ว
เราบ่ได้ว่า จักแลนี่ก็บ่ฮู้ยันเรานี่จักเราบ่นี้ว่าอันนี้ก็บ่ฮู้
หนีแล้วหนีจังหั่นแหละแม่อันป้าและเอื้อยแล้วนะให้อยู่ให้น้ำท่านหมอท่านหมอมีบ่อนอยู่ย่านท่านหมอฆ่าตัวตายว่ะ ค่อยละว่าสิมาฝากไว้น้ำเจ้าก่อน
บ่แล้วอันนี้ก็บ่กล้านะ
บ่กล้าจะได้คือว่ามักกันอยู่
บ่ได้มักนะ มันยังบ่คิด
ยังบ่คิด
โดย
แต่ไหนยังบ่คิด
ยังบ่ทันอยากเอา
เออบ่ทันอยากเอาบ่บ่เอ้ยเฮ็ดอะไร
สาวแตงอ่อนฮะ
สาวแตงอ่อนนี่เราคนมีเสน่ห์เนาะ
อ่า
แม่นเรามาอยู่นำบ่คืนนี่คือว่าเขาไล่หนีจากหั่นแล้ว
บ่ บ่ได้มาอยู่กับนางอ้อยสองคนนี่แหละ
เว้าไปเนาะสาวแตงอ่อน
เออลี่เด้อลี่เด้อเราแห่งหนีจากหั่นล่ะ สบายดีเด้อพี่น้องเนาะทักทายสบายดีพี่น้องกันเบิดสุผู้สุคนเบิดสุหม่องสุบ่อนพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนํพี่น้องเนาะมื้อนี้เบาลีมาหาสาวแตงอ่อนพี่น้องเนาะในรอบอันอาทิตย์หนึงพุ่นละอาทิตย์หนึงสองอาทิตย์ที่บ่ได้มาพี่น้องเนาะ บ่ได้ค่อยมาทางนี้ก็เลยบ่ได้มานะพี่น้องเนาะและเรื่องสาวรจนาเนาะจบเรื่องสาวรจนาอวสานแล้วก็เฮาก็มาหาสาวแตงอ่อนคืนคือเก่าพี่น้องเนาะเป็นจะได้สบายดีมีแฮงอยู่เสียงตู้เสียงเพลงคือมาดังพิลึกแท้ ถึงลิขสิทธิ์ซะบ่บาดนี้ของเบาอีเนาะ เอาสบายดีชาวแตงอ่อน
สบายดี
มาได้ไสนี่นะ
ไปเบิ่งคนเปียกคนลอยให้แล้ว
เป็นอะไรคือเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นร้อยเอ๊ะ
จักจะมันเป็นหยังอันนี้ก็ยังบ่จัก
ฮะ
อันนี้ก็ยังบ่ได้เป็นบ่ได้จักยังมันอยากเป็นเลยเป็นโลดค่ะ
อยากเป็นแล้วเป็นรถ
โดย จักมันเป็นหยัง
แต่กี้เราก็เป็นคนดีๆนะบ่
โดย มันย่างอยู่แบบเป็นมันน่ะแบบ ช็อกช็อกแล้วแบบ บ่เมื่อเฮาคนแบบ บ่เมื่อว่าย่างไปก็บ่ได้เป็นเปียกเป็นรอย ปากเว้าอยู่เฮิงๆว่าเทื่อหนึ่งค่ะ มันบ่อยากเป็นบ่ได้เว้าค่ะบัดคอดบัดบ่คอด แต่เพิ่นว่า ก็เพิ่นหานี่แหละ สาวแตงอ่อนหาในเด้อว่าบ่ได้มาแล้วพาเรามาแน่ว่ามาสัมภาษณ์แน่ว่ะ
เออแล้วเราอยากให้ยูทูบเบอร์ไปสัมภาษณ์
โดย ตัวเองว่าสิพาเรามาดอกว่ะให้เขามาก่อนว่ะ
เออ
เทิงไห้เทิงหยังเพิ่นก็ อันนั้นลูกเพิ่นเป็น
ทั้งให้ทั้งหยัง
โดยเพิ่นให้ บ่มีข้าวกินนั่นแหละ บัดลูกเป็นบัดพ่อป้าบัดมันอยู่นำแม่ว่ะ มันนำแม่เขา ถ้าลูกเป็นบัดนี้เลยป้าแล้วว่ะ
อืม ไผปลาน่ะ
พ่อเราหั่นแหละป้า มาอยู่นำแม่เราเองพุ่น ว่าตะปือ บ้านเรา เพิ่นมาหาเรามาสัมภาษณ์แหน่เด้อพาเขามาแน่เออสิบอกดอกว่าสิพาเขามาดอก อันนี้ก็ยังต้มน้ำสิชมเพิ่นอาบน้ำมาแล้วเอาเมื่อก่อนว่าแล้วยังสิมาดอกว่ะ
เออ เจ้าน่ะบ่ต้มน้ำ
แม่ลาต้มเลยสิไปชมชวนกันชมกันไปอาบน้ำพาเราอาบน้ำ
เออเจ้าล่ะไปเบิ่งเพิ่นจังมื้อแล้วนี่จะไปอะ
สองมื้อ สองมื้อวานนี่ก็มานี่แหละ ไปเบิ่งเพิ่น
ไปบุญ
โชว์เพิ่นอาบน้ำมาแล้ว แข่งก็
เจ้าล่ะ
ลอยเบิดแข่งนะเหยียดก็บ่อยากได้ มีแต่หยุดอยู่ ใครอยากนอนก็
งานดองบ่
ฮะ
งานดอง
งานดอง
งานดอง ท่านหมอก็คืนนี้ก็ไปหั่นแหละ
งานดอง บ่เห็นแล้วท่านหมอเด้อ
บ่เห็นเลยล่ะไปท่านหมอ
โอ้
ถ้าไปถึงงานน่ะ
เรื่อง หมอนี่เนาะ
อืม เจ้าคือฮู้ทุกเรื่องแท้เรื่องท่านหมอ
บ่ฮู้เลยเนาะบ้านเดียวกัน
อืม
คืนนี้ก็ มึงได้หา ผู้หมู่ไปนำกันไปเบิ่งเอาเราบ่เคยหลิ้นแล้วยังขึ้นหลิ้นขึ้นหานลงนำเขาคืนนี้
บ่เชื่อดอกว่าท่านหมอจะขึ้นหันระวง
ขึ้นเลย
แจ้งข่าวดีชายแดงอ่อนบ่เดี๋ยวนี้นะ
น้ำหมู่เขาหั่นแหละ
บ่ได้แจ้งนะถามเรื่อง
ว่า
ท่านหมอหาท่านหมอบ่เห็น
อืม
ว่าย้ายมาอยู่น้ำชาแตงอ่อนแล้ว
ย้ายเราอยู่งานดองพู้น มันบ่เห็นดอกคันงานดองบัดนี้แล้วเราไปอยู่งานดอง
นี่แต่สิบ่ติดแดงจ้ะ
บ่ดอกกันตัวใดมันนั่นเขาก็ตัดออก
เพลงแบบนี้นะ
อืม
ไปมื้อเช้านี่แหละเขาโทรแล้วไป อ้าวเขาโทรยังวะคือว่าโทรอย่าไป อีเปียนะอย่ามาช็อกอีกอย่ามาเป็นอีกแล้วไปแบบ
เจ้าช่อยเขาได้อยู่บ่เดี๋ยวนี้
อ่ะช่วงก็ชมเด้สองคนชม เบิ่งละแขนชมไป แข็งนี่ก็มันแข็งเลยแข็งมันลอย ย่างก็บ่ได้
ว่าวจ้อยละเครียดแฮงเครียดหมู่เนาะโทรก็บ่รับแล้วก็บ่โทรกลับอีก โทรเบิ่งดู
ข่อยโทรแล้ว
เป็นอะไร
เราสิมาอยู่แล้วเปล่า
มาหยังน่ะ
ข่อยบอก
เฮาบ่ไปถ่ายแม่จอนบ่
ถ่ายอยู่ใช่น่ะ มาก็ยังไปเรามาแล้วก็ได้ ข่อยว่าท่านหมอย้ายมาแล้ว ยังบ่
บ่แล้วบ่ได้เว้านำลาวบ่ได้แอ่นนำลาว เราก็อยู่หั่นแหละ อันนี้ก็บ่แม่นว่าหยังดอกได้ยินว่าเราจะมั่งจะเราจะไปอยู่ไส ได้ยินตูบเรา ผมมั่งหยังวะ เขาว่าเอาไว้หั่นแล้ว
เนาะพี่น้องเอ้ยเปิดภาพขึ้นก็ได้
เขา
มาหา
สิม้างเลยได้หาตูดแล้วนะ
อ่อนที่ว่า
แม่น
ในหมู่บ้านมีงานดองเลยตู้สาวแตง
เขาจะมั่งแล้วได้ยินอยู่อันนี้
หืม
อ่อนก็เปิดตู้
ได้ยินอยู่ว่าเขาจะมั่งแล้วว่ะ
ก้นเลย
ได้แล้วสิอยู่ไสจ้ะบัดนี้
ลงไป ได้หรือบ่
จะนำลาวเลย
บอกว่า
มีแต่งานดองกับงานดอง
เสียงตู้ดังขนาดพี่น้องเฮ็ดได้ระบาด
อันนี้ก็เขาบ่บอกบ่มีเงินไปแล้วบ่ไป
เลยสาวแตงอ่อนก็ได้
อืม
สำบายดี
สบายดี
เฮ็ดได้โอ
บ่เป็นหยังดอกเสียงเพลงทำนี่
เสียงเพลงดังได้
โดยเขางานดอง
เป็นไดเขาบ่ได้เชิญบ่
เฮ้ยบ่มีเงินไปเขาก็บอกอยู่ผูกแขนบ่มีเงิน
เชิญฮอดสาวแตงอ่อน
ว่านะเขาบอกชาวแตงอ่อนไปบ่ได้นะ
บอกอยู่ผูกแขนค่ะ
อืม
บ่มีเงินไป
โหดอีหลีเนาะ เป็นได
บ่มีเงินไปแล้วบ่ไป
เว้าสงสัยท่านหมอมาบ่
แม่น
เพิ่นบ่ได้มาเพิ่นก็อยู่งานดองพุ่น
น้องอ้อยไปไสซะ
น้องอ้อยอย่าไปนำแม่เฒ่า
บ่ได้ลงเรียนบ่
จักไปไสให้ตัวเองก็บ่ได้จัก ว่าแม่เฒ่าว่าสิไปเด้อว่ะบางเทื่อได้ข้าวแล้วเอาข้าวมากินว่าบ่มีข้าวแล้วว่ะ บอกหลานเพิ่นเนาะ จะอย่าไปโรงเรียนบางเทื่อกะ ไปแต่เช้าพู้น
เป็นได้ข้าวน้ำซ้ำปลา
บ่มีนี่แหล้ว
กินแล้วบ่มันนี่
อยู่ กินแล้วแม่เฒ่าจกให้เมื่อเช้านี้กะ
สร้างเป็นแค่บาทเลย แม่เฒ่าจกให้
โดย
อหลีบ่
อะไรอะไรกิน เช้านี้ก็กินน้ำลาวคืนนี้ก็ลาให้
ข้อยก็ได้ยินเว้าเจ้า แชทหาว่ามีคนเปี้ยคนลอยบ่
โดยอันนี้ก็หาแต่มานี่แหละมาหุลีไปนำเอาเด้
ญาติเจ้าบ่
บ่เป็นญาติ คนรู้จักกัน ลูกเสี่ยวนะลูกเสี่ยวไม่เท่านี่แหละหลาน
เพิ่นเป็นหยังอะนะ
เป็นเปียกเป็นรอยนี่แหละ เฮาเว้ากับคอดแบบบ่คอดเว้าอะนี่มันเป็นหยัง
เพิ่นมาแต่ใช้แต่เก่าข้อยคือบ่ได้ยินข่าว
เพิ่นไป เฮ็ดงานแล้วบ่มีเงินแล้วก็มา
เฮ็ดงานได้อย่างใดคนเป็นเปี้ยเป็นลอย
อันนั้นแหละมันเป็นตะกี้ว่าเฮ็ดเป็นอยู่บัดมันเป็นเปียกเป็นรอยเลยก็ ใช่ไหมตกรถจ้าหันอยู่พี่ก็ชอกหาเงินให้แหละมาว่า เป็นเปียกเป็นรอยแล้วหาให้ ปี ผู้ละแสนผู้ละแสนเคยตนเด้
ผู้ใดเอาให้เจ้าน่ะบ่
บ่มีเงินมา คนในบ้านนี่แหละเฮาสิมีใช่บ่มีเงินให้ก็ แต่ข้าวกินยังบ่มีเชื่อนะให้หมู่
ข้าวกินยังบ่มี
โดย
มาแห้งจ้อยเนาะ
โดย
เบิ่งพี่น้องสิให้เบิ่งมาชาวแตงอ่อน เห็นบ่ มามันอยากมืดพี่น้องนะมันเบิ่งใกล้ๆดีกว่า
อือฮึ
นั่นนะ
บ่ได้กินข้าวพี่น้องเอ้ย
แต่ผักกาดนี่ยังเอานำเขาเขาเอาเขาไปให้เขาอยู่ตนเด้
เอาให้ไป
ผักกาด ผักกาดนั่นแหละเขาเอาเขาไปให้ ไปกินผักกาดอะไรเอาเขา เอาผักนี่แหละเขาไปให้ว่าผัก
ฮะ เจ้าลกไปเปลี่ยนข้าว
เวลาไปให้เพิ่นก็บ่มีข้าวคือกันผู้เป็นเปียเป็นลอยค่ะ
นะ
เพิ่นก็บ่มีข้าวเพิ่นก็มาอยู่มาเชิญ ก็อันนี้เพิ่นก็บ่มีข้าวคือกันว่ามื้อเช้านี้เทิงให้แล้วเราก็ มาลูกก็เป็นบัดผัวก็ผัวปะเราเว้า คันลูกเป็นแบบนี้เลยปะเราว่า ปะถิ่มกันเราว่าข้าวกินก็บ่มีเพิ่นเว้า มื้อเช้านี้
ผู้ใด
เพิ่นเป็น อันนั้นแหละแม่ผู้ เบิ่งลูกเราหั่นแหละเป็นเปียเป็นรอยหั่นแหละ แบบว่าคันผู้ใดมาสัมภาษณ์ให้เพิ่นหาเพิ่นมาสัมภาษณ์แหน่เพิ่นว่า
แม่นบ่
โดย ก็ว่า
ให้เพิ่นสัมภาษณ์เรื่องใดนะเราเว้าเป็นอยู่บ่
เว้าเป็นอยู่หอแม่เราหั้นแหละเว้าผู้อยู่นำกันนั่นแหละแม่เราเองค่ะ
ตะกี้น่ะเพิ่นบ่ได้เป็นเปี้ยเป็นร้อยบ่
โดยบ่ได้เป็นตะกี้ค่ะ
มันไปเฮ็ดงานหยังล่ะจังเป็นบาดนะ
หาเดือด เฮ็ดชวนกล้วยเพิ่นน่ะเลยเป็นบัดนี้
เฮ็ดสวนกล้วยแล้วมันเป็น
แล้วบัด โดยมันจักมาบัดมาบ่ได้บ่มีเงิน ก็ตกรถเพิ่นเว้าค่ะโทรหาทางพี่หายืมเงินให้
อืม อืม
ได้
ไปเบิ่งบ่เบา
หืม
ฮะ
ไปเบิ่งแล้วจังว่านก่อนอย่างไปเบิ่ง
ข้อยได้ข่าวว่าน้องถวยทองสิเอาเมียพร้อมได้
มื้อใดวะน่ะ
จักแล้ว
ไผบอก
เห็นในคลิป
คลิปไผน่ะ
คลิปน้องชะลา
อืม
ไปเบิ่งบ่นั่นก็ได้
มันบ่ได้เอา
น้องถวยทอง พอเห็นในคลิป
อืม
กระทองเองค่ะบ่
เออ
ว่าเพิ่นบ่ให้อันนั้นเพิ่นเว้าค่ะ
ถวยทองลงลุงแก้ว
แม่นค่ะเพิ่นบ่ให้ ถ่ายคลิปเอาเพิ่นสิลักอันนั้นยันเพิ่นบ่ช่วยเพิ่นว่า
ใช้เพิ่นประกาศออกบ่
อ๋อมันประกาศออกคลิป
ปานนั้นว่าบ่เฮ็ดใหญ่เอาแต่เล็กน้อยว่ะ เอาแต่น้อยนี่แล้ว
น้องถวยทองมีข่าวดีจะขอเมียเอาว่ะเบิ่งว่าในคลิปน้องชาละพอเห็นคืนนี่
จักแล้วอันนี้ก็บ่จัก บ่จักอันนี้ก็ ได้ยินเพิ่นว่าสิเอาแต่เอื้อน้องนี่แหละผูกแขน
อ่า
มื้ออื่นนี่แหละผูกแขนแบบจักสิเอาเงินใช้ผูกแขนก็บ่มีเฮาเงิน ไปบอกชุมวานนี่ก็
บ่มีหันเงิน
โดย เขาให้ไปนำผู้ใดเอื้อน้องให้ได้บ่มีเงินบัดเขาชุมมาบัดเอาเงินใช้ชุมอันนั้นตอบเขา
หืม
บัดเขาชุมมาว่าบ่มีเงินตอบเขาบัด
มีฮอดผู้ชมมาเจ้าบ่เดี๋ยวนี้
อ้าวเอื้อน้องเขาให้ชุมมาเบิด ไผไปกะ
ให้ชำนี้ให้แล้วว่า
ไผไปก็เขาให้ชุมมาเบิด
ก็ให้ชำนี้ให้แล้ว
มันบ่มีจักกีบคือแบบนี้แหละ อย่าให้ลูก
บ่มีจักกีบ
โดยอย่าให้ลูก ก็ยังบ่มีเงินเช้านี้ก็ขอเงินก็บ่มีเงินให้
ลูกจะไปใช้เนี่ย
ลิ้นข่อยว่า
จักไปแต่เช้าพู้น
ได้รถถีบแล้วว่าสิลงเฮียนก็บ่ลง
ลงอยู่หาแต่มื้อนี้แล้ว ก็ดองยามแม่ว่าให้ยามแม่ถามว่าไปเอาข้าวนำกูเด้อค่ะ
มาเข้าจากงานดองมากิน
ของดอง แม่น
เอ่อ เขาเฮ็ดพิลึกอหลีนี่เนาะงานดองนี่
แม่นบ้านนี้เขาเฮ็ด บัดมื้ออื่นนี่ต่ออีกมื้อฮื้ออีก ตลอดนะเขาต่อค่ะ เฮ็ดนี่ค่ะ คันยามนี่ 2-3 มื้อก็ไคเขาว่านี่ต่อเลย สิเอาเงินมาใช้เขาว่า
อ่า เงินต่อรองกันเนาะ
โดย ว่าเขาบ่ช่วยก็บ่เป็น
สร้างเป็นแท้ชาติงอนเจ้าก็ได้ มาน้อยไปทางใดเบิดจะเห็นตัวเดียวนอนลงง่องอยู่นะ
เพื่อนแม่เฒ่า
โอ้ยตนมาน้อยแล้วบ่ได้กินข้าวกินน้ำ
แม่น
บอกให้เอาไปโพดอยู่วัด มันว่าแพงไว้เห่ามันเห่าบ่ได้แล้วมันจ่อยแฮง
แม่นแต่ถ้าว่าไว้มันเฮาเราอะบางคนมาบัดภายในยังฮู้แต่เรือจ่อยนะมันยังเห่าได้กลางคืนกะ
เออมาจะจ้อย
จ่อยมันก็เห่า
โดย เห็นแจงไผเห่าโลด
อ่า
ไผมากะ
มาโอไปหาท่านหมอมาแล้วบ่
บ่เห็นแล้วหนีแล้วได้เขาไล่แล้วหนีเลย
แล้ว ช่างว่าท่านบัดนี้
อะไรเนาะ
แม่นว่าอันนี้กูบ่ได้ไป3-4มื้อเลย
บ่ได้ไปเล่นกับท่านหมอนะ
เล่นเฮือนแถวอูก็บ่ได้ไป
สาวแตงอ่อน เจ้าก็รู้จักไปทำงานได้แม่เจ้าก็ได้
จักแล้วมัน เขาบ่เอาค่ะ
เขาบ่เอา
โดย วัดพื้นนั่นแหละอย่าไปเฮ็ดงาน
FC คอมเมนต์ข้อยอยู่
ตัวต้องบ่ไปใช่บ่
คันอันบ่เพิ่นพันสมพักไปขายนี่ก็สิบ่มีผู้ซื้อเพิ่นว่านะ เบิ่งจากอัน ผู้ขายแล้วเขาบ่ซื้อแล้วได้เขาว่านะ อันเว้าขออนุญาตนำสาวแตงอ่อนนั้น เว้าคนบ่สะอาดเพิ่นว่านะ สาวแตงอ่อนก็อาบอยู่บ่สนาม
อาบมา
อาบอยู่
โดย
โอ
มันฮ้อนบัดนี้ก็อาบวานนี้ก็อาบอาบแต่เว็น
้ ไปอยู่อาบอยู่เนาะ
โดย
อาบให้ลูกนำอยู่บ่
จะใส่เคินลายนี่แหละมันสิติดลิขสิทธิ์นะพี่น้องเลย <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยท่านหมอนี่บ่มาอยู่น้ำสาวแตงอ่อนอีหลีนี่
มีแต่เขามักเพลงนี่แหละ
เคยว่าท่านหมอมาอยู่น้ำเจ้า
เอา
บ่ได้มา
เขาอาจจะได้ไป อันนั้นเนาะเขาอาจจะได้ไปย้ายไปท่าอยู่บนอื่นแล้วมื้อนี้นี่
เอาอันนั้น มันอันนั้นเนาะ
แม่น
เขาเปิดเพลง
ลิขสิทธิ์มันแห้งยังย้ายไปท่าอยู่ห่มไม้คือเก่าแล้วบ่บ่เด้
เพลงดัง
บ่ดอกบ่ดังบ่ดัง
ไม่ดังแฮง อยู่ผู้ได้ยินนะ มันแล้วลมคำเขาอยู่เลาะตะ
มันลมเด้
ลองลมเฮ้ย
ไปบอกขมอดไป มันท่านหมอเยื่องเยื่องอยู่พุ่นบ่จักเด็ดเลยเนาะ
<laughs>
ท่านหมอพรไหม
อยู่พุ่นแล้วคืนนึงก็อยู่พุ่น
เอ้าคือว่าจะไปอยู่ห้องอย่างนี้เลย
ท่านหมอไปพรบ่
แม่น
แม่นอลี
พอนอะไรอ่ะ
พอนาลีแหละ
เจ้าไปจอบแนมปานนะ
บ่ได้จอบไปนำหมู่ไปลิ้นเลย
มากหัวใจเนาะ
ไปลิ้นนั่นนี่น้อยหนึ่ง
บ่
เด้เขาเปิดเพลงแห่เจ้าบ่าวมาแล้วเด้นี่
เจ้าตั้งมาก
แม่น
คันเขาพระเข้าพระควันพุ่นเขาจังปิดเนาะ
อ่า
แม่น
เจ้าบ่าวอยู่บ้านในบ่
ผู้ แม่นอยู่บ้านในว่ะ
โย
อู้ไปพอดน้ำเข่าบ่เป็นนี่
หานั้น
ฮะ
น้องล่าก็ปู้ใหญ่ครับ
ว่าดอก
เดี๋ยวเขาเปิดเฮ็ดแฮงเนี่ยนะ
ว่าดอกมันแห้งเมื่อยนี่
คักกะลีเขาเฮ็ดเนาะนั่นนี่กันเฮ็ดคักล่ะ
ไปน้อยหนึงนะเนี่ยคนบ่หลายบ่ม่วนแล้วชวนกันเข้าบ้านใหญ่
คนน่ะ
กับหมู่ไปกับหมู่หั้นแล้วไปกับลูกอันนั้นเด้แม่ตู้พันค่ะ ผู้เตี้ยๆน่ะ ไปก็บ่ได้ไปกับไผดอก
มาดูพัน
แม่น
มาดูพันนะ
ลูก เราค่ะผู้เตี้ยหั้นเด้ ชื่อเอื้อยปั่นนะคะ ชื่อเรา
เออ
ซ้ำเปิดในเฮือนชาวแตงอ่อนเดี๋ยวนี้นะ
แม่นกันแม่นกัน
ของเขาปิดมาผีเด้ ปิดมาผีแล้วมันดัง
สิได้ตัดหลายตอนอยู่
ตัดเลยได้นะ
ลงไปแล้วจะให้มันตัดเอง
มันตัดเองก็ได้เลย
มันดัง
เออบาทนะ
ออกมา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 เด้อถ้าอยู่อันนั้นเด้อเดี๋ยวนี้ถ้าอยู่พ้นสว่าง โอ้เดี๋ยวเบาลี่ที่ได้จบคลิปเลยได้บัดนี้ <laughs> ถ่ายบ่ได้
ฮะ
โดยมันดังโพด
เอาบ่เด้อ ถึงแล้ว
แค่น้อยเขาเข้าพักผ่อนแล้ว
แม่นให้บาบอสมัน
โดย
ถ่ายก่อนจักหน่อยพี่น้องน้องเบาลี่ฮอต20 นาทีแล้ว
ตายขึ้นเป็นแบบนี้เนาะ
แม่น ดังโพด
ถ่ายคลิปก็บ่ได้ชาวแตงอ่อนตอนเช้าเราบ่ได้ผูกแขนน้ำเขาบ่
บ่พูดแล้วบ่มีเงิน
เราไปโจมคนโชว์ดิ
อ่า
เราต้องเข้าไปเบิ่งคนโชว์ผู้จังเสียงเพลงบ่ดังเสียงบ่ดังเฮานี่แต่ว่าก็ดังเติบอยู่ได้อยู่ในก็ได้
อ่า
อยู่ในก็เขามีงานอีกเด้
งานก็มันบ่ดังปานใดเขาแบบปิดหน้าไปทางพุ่นเด้
มี เจ้าบ่าวอยู่บ้านไหนนี่
บ้านใหญ่นี่
เจ้าบ่าวอยู่ในบ้านใหญ่
โดย
เออจ้ะ
ราคาอยู่อันนี้
อ่า
จะอ่อนเขาได้แต่งงานพี่น้องเนาะ
เขาคือรวยแท้เนาะ
โดย
ค่าดองเท่าไหร่ฮู้นำเขาอยู่บ่
บ่ฮู้แหล้วนี่ก็รู้ บ่ได้ฮู้นำเขา
คนมีได้นี่จังเฮ็ดได้นี่เนาะ
คนมีแหละ
สมพรได้
ฮะ
แต่กี้ก็เราเป็นอาจารย์
เอา
สอนลูกศิษย์นี่แหละแล้วมันลาออกบัดนี้
เอา เอาตรงๆเด้อคนลาวเทิงนี่บ่แม่นเว้ากับเพิ่นได้มักม่วนแฮง
โดยมักม่วนแหละนะมัก
เอาเจ้าเบิ่งเงินวัดนาน้อยนะ พรทุกงาน
อ่า
บ้านน้อยเนี่ยบ้านนี้มีแต่มักม่วนผู้ชายบ่จักผู้หญิงอยู่
ดองนะ
ใครก็เว้าล่ะ
เฮือนหลังน้อยส่ำใดก็เป็นเบิดเบียร์50-60ล้านอยู่หั่นได้วัดนาน้อยนะ
บ้านนี้มักม่วน
เอาอายเนาะ
เออเขางานดองเด้บ้านน่ะ
แม่นอันนี้ก็คือกันนั่นแหละ
มันตายกันหาไปเฮ็ดไว้น่ะเนาะ
อ่า
เบิดเงินนะ เอาจังใดก็เป็นกำลังใจให้เด้อ
โดย
แนวใดเจ้าก็ได้สู้ต่อไปบ่มีข้าวกินบ่ช่วงนี้
โดยบ่มีข้าวกินช่วง
ไปแล้วไปหาเรากินใช้ล่ะ
กินวังพุ่นแหล้ว
ซ้ำกันกับท่านหมอบัดนี้เนาะ
เออจำก็จำแล้ว
FC คอมเมนต์อยู่คือการแห้งกับทานหมอฮะ
เดี๋ยวได้ มีข้าวกินได้
อ่า
อ๋อทำไมต่างกัน สบายดีกล้องค่อยก่อน
สบายดี
เออ